ตรงนี้คือป่าหิมพานต์นะฮะนั่งเที่ยวพักผ่อนสบายๆนะฮะวัดคลองขวางนะฮะจังหวัดนนทบุรีเนาะทุกคนเนี่ยมาเที่ยวกันได้เลยนะครับ ที่นี่สวยงามมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีน้ำตกที่สวยงามมากๆนะครับ ขับรถผ่านไปผ่านมานะฮะสำหรับท่านที่จะไปบางเลนก็แวะมาเที่ยวกันได้นะฮะมาทำบุญกันนะครับที่นี่ครับวัดคลองขวางตำบลคลองขวางนะฮะจังหวัดนนทบุรีนะครับ ตรงนี้คือป่าหิมพานต์นะฮะนั่งเที่ยวพักผ่อนสบายๆนะฮะวัดคลองขวางนะฮะจังหวัดนนทบุรีเนาะทุกคนเนี่ยมาเที่ยวกันได้เลยนะครับ ที่นี่สวยงามมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีน้ำตกที่สวยงามมากๆนะครับ